สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว
เป็นประเด็นหลายหลายเด้จริงไหมคนอีสานจัดงานศพหมดเป็นแสน คนมา ร่วมทำบุญมาซอยงานมาฮอเมื่อไปกินพร้อมแม่นบ่ ยายธรกับฐานะคนอีสานยายธรก็สิตอบเต็มปากเลยว่าแม่น ภาคอื่นเพิ่นก็สิงงอยู่เด้ขนาดเป็นงานศพงานเสียใจเป็นหยังคือมาหุ่มกินนำกันย่านตะกันบ่เบิดบ่แทนที่สิไปซอยกันด้วย เป็นประเด็นหลายหลายเด้จริงไหมคนอีสานจัดงานศพหมดเป็นแสน คนมา ร่วมทำบุญมาซอยงานมาฮอเมื่อไปกินพร้อมแม่นบ่ ยายธรกับฐานะคนอีสานยายธรก็สิตอบเต็มปากเลยว่าแม่น ภาคอื่นเพิ่นก็สิงงอยู่เด้ขนาดเป็นงานศพงานเสียใจเป็นหยังคือมาหุ่มกินนำกันย่านตะกันบ่เบิดบ่แทนที่สิไปซอยกันด้วยใจเปล่า คนอีสานวัฒนธรรมอีสานเป็นจังซี่เด้พี่น้องเป็นที่แบบว่าการตายเป็นงานรวมญาติชนิดหนึ่งด้วยแหละพี่น้องอยู่ไกลๆเพิ่นเข้าใจอยู่เพิ่นก็ฮักล่ะเพิ่นมาร่วมแสดงความเสียใจบาดที่นี่ผู้เป็นเจ้าภาพแม่นบ่ก็ย่านผู้มาเยี่ยมมายามนี่บ่ได้กินอิ่มบ่ได้กินเต็ม ก็เลยต้อนรับขับสู่ในงานเป็นครั้งนี้นำอันก็เลยว่ากินมันสิหมดหลายปานใดคนอีสานเขาเจ้าฮักกันเด้ฮักกันคันสมมุติว่าเฮียนอยู่ใกล้อ้อมแอมกันบ่แม่นญาติทางไกลล่ะมาช่วยงานบุญมาช่วยงานศพเพราะว่างานศพเป็นงานอะไรที่ทำคนเดียวไม่ได้ต้องใช้แรงกายทั้งหมู่บ้านเพิ่นอุตส่าห์มาซอยให้เฮียนก็เลยว่าเลี้ยงเพิ่นให้อิ่มให้เต็มบาดที่นี่เพิ่นเสียสละมาทั้งผัวทั้งเมียบางคนก็มาช่วยงานศพเนี่ยทั้งครอบครัวลูกเต้าเหล่าร้อนหลานเพิ่นสิกินหยังล่ะยังไงเฮียนเฮาก็เป็นงานอยู่แล้วจังสิห่อไปให้ลูกให้หลานเจ้ากินเด้อยายมันเป็นน้ำใจกันมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าหมดหลายคันผู้ใดพี่น้องหลายญาติหลายหมู่บ้านใหญ่ เพิ่นก็มาซอยกันขาหมูมือละโตพู้นแล้วคืนละแสนเพิ่นแม่พี่น้องจัดใจทำแม่ซี่หาขึ้นกับเบิดอีหลีก็เลยว่าลางคนกับบ่มีประกันเพิ่นก็ฮู้อยู่หั่นล่ะแต่บางบ้านบางไหนถ้าไม่มีประกันฐานะบ่ดีเพิ่นก็บ่หุ่มกินน้ำลายเพิ่นได้ดอกแต่ว่าคันได้เงินประกันหลายก็สมมาภาควรเพิ่นบ่เบิ่นหลายดอกนะคะเป็นเปิงบ้านยังซั่นอีหลีแต่ถ้าเป็นคนไทยเขาเจ้าก็สิขีนหูแต่ว่าคนอีสานก็เป็นเรื่องธรรมดาล่ะมั้งยายธรคิดว่า เพราะเพิ่นก็ เป็นบรรทุกได้ล่ะลางคนก็ได้ก็ห่างก็มีอยู่คือกันนี่ล่ะมันแบบว่าคำขอซื้อกว่าคำใส่คือว่าแบบว่าบ่แพงกินบ่แพงอยากกินโดดมันสิกินปานใดคนเฮากินแค่อิ่มแค่เต็มแค่นั้นแล้วบุญแล้วยังคันเฮา บ่มีมิตรสัมพันธ์กับในหมู่บ้านเด้อพี่น้องเด้องานเป็นงานตายเซเวบ่มีคนมาซอยเด้ แต่ว่าถ้าเฮามิตรเฮาใจดีกับคนคนก็มาซอยด้วยใจเฮาเป็นนั่นเป็นนี่แม่นบ่เฮาเหตุการณ์เหตุงานบ่ว่าสิงานแต่งงานสงงานหยังต่างๆน่ะคนอีสานจะดีใจเด้ถ้ามีคนมาซอยงานหลายมาหุ่มมาทำมาช่วยงาน บัดนี้ผู้เป็นเจ้าภาพก็เลยให้กินแบบเต็มใจบ่ขี้ถี่บ่ขี้ตางเป็นซั่นเด้คนอีสานเป็นจังซั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่คันทุเจ้าอยู่ภาคอื่นภาคเหนือภาคกลางก็สิเห็นว่าป๊าด มาเลี้ยงคนคักคนแน่แถมมาหมดหลายแถมงานนี่แทนที่สิอันนี้เนี่ยบ่รู้แหละมันเป็นจังซี่อันนี้พี่น้องมันก็เป็นแบบนี้แหละคนอีสานนะของเราค่ะนะก็เมื่อแล้วก็แล้วหาใหม่ <laughs> เป็นแนวนั้นเมื่อไหร่ให้เพิ่นกินเมื่อแล้วก็แล้วแต่ว่าหาใหม่เงินมันหาง่ายคือหยังนี่ก็สิคิดไปแบบสบายสบายแบบมันสิเลยเมียแม่นอีหลีพี่น้องเบิดคืนละแสนสองแสนคืนละแสนหลายคืนก็บุตรหลายแสนอีหลีอันนี้เรื่องจริงเลยค่ะ